เลี้ยว่งเาไหมคะแต่เดี๋ยวก่อนนะกาเลนคือใครชนะใครแพ้ใครแพ้โดนตัดนิ้วฮะใครแพ้อดกินเหนูเล่นไม่เก่งหนูเล่นไม่เริ่มเลยหนูก่อนหยิบแล้วก็เอาวางไว้ข้างนอกเลยนะเอดสนเกมคณิกาคือห้ามหยิบ3อันแรกอันแรกคือกดจริงๆ ขเขาไปมาวาก็ตกอักษรวงหน้าฉันลึกผิดกันเขาลึกยังวะนะเขาอกไปเลยค่ะตัวเราดึงอีกฝั่งหนึงน่งดูเลยเขาให้ตกเขาให้ตกเขาให้ตกม่ต้องพูดเดี๋ยวฉันเร็วๆค่ะเสียเวลามาก <c oughs> A few moments later ก็คือว่าจะให้มันออกไม่ได้แบบกว่าจะได้ <c oughs> ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นบ้า ง่ายมากอ้อ huh. oh, ันนี้สองเร่วงนะอะไรเอากลับไปไม่ได้แล้วนี่กงรอบสองเลยไม่ได้แล้วกลัวโดนแตะนิ้วอะอะไรง่ายๆยันยันยันยั่นนันนันเฮ้ยลวงแ้วน่ะนั่นน่ะเห็นไหมลวงไม่เหลือแล้วเหลือเดียว กันนะคะระหว่าพี่ๆกับน้องๆคะถ้าพี่แพ้แล้วก็ได้ถ้าพี่ชนะแล้วก็ได้วันรอบสเป็นคุกกี้รสน้ำผึ้งได้ผู้หญิงมือเบาหวานแล้วหรอได้แล้วฮะน้องๆุได้รอบสองไมเเอหนึก็เกวพี่เขาไปหลังพี่เขาทำแล้าปุตานตา คัวตัวมาวหนึ่งหนึ่งง่ะตัวคร่วตัวตัวครัวไหมื่อกี้มีคนขยับโต๊ะผมเห็นมีบ,าบาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้นะคะช่องสวยห<ด>ว,วานหอมนะคะเป็นช่องน้องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายจุกกระดิ่งด้วดด่นะ